สวัสดีครับยังคงอยู่กับ Icarus อี พี ที่ ยี่สิบ ไปลุยกันต่อ ทำไมมันชี้ไปข้างบนนั้นนะ
บนนู้นเหรอ
ใช่ฮะ แต่ถ้าบนนู้นมันเหมือนเราเคยไปเอามาแล้วนะ ตอนที่เราวิ่งหนีบอสอะ หรือเปล่าวะ นั่นไงฮะจริงด้วยฮะมันชี้ไปข้างบน เริ่มชัดครับสัญญาณเริ่มชัด มันเข้าทางนี้ได้นะ โอเคฮะเป็นทางวนขึ้น นั่นไงฮะ สัญญาณเริ่มชัด
ใช่ปะ
ใช่ฮะมันชี้ขึ้นนู่นเลยครับ
ไม่หมายถึงเคยขุดแล้วใช่ไหม
ไม่น่าจะเคยครับเพราะว่ามันยังไม่ถึง ตอนนี้หาวิธีขึ้นครับ อาจจะต้องไปขึ้นฝั่งข้างหน้าตรงนู้นนะ หรือรูนั้นโอ๊กรูตรงน้ำอ่ะ
ไหน
ใช่ไหม โอ๊กมายังครับ
โอ้อยู่ตรงรูน้ำตก
โอ๊กรูน้ำอ้าวโอ๊กไปทำอะไรรูน้ำตกนั้น
อ้าวแค่บอกรูตรงน้ำเราก็เลยงง
เอ่อเดี๋ยวนะไปหาโอ๊กก่อนเหมือนจะเห็นรูแล้ว มันเป็นไปตามที่เราคาดครับขึ้นมาเลยฮะทางนี้เลย มันเป็นทางวน เหมือนที่เราเคยคุยกันตอนนั้นโอ๊ก
ว่า
ตามลำธารมันจะมีถ้ำไหม
อ๋อ
และแล้ว มันก็ทำเราจนได้
ตามลำคาญนะนะ
ใช่ตามลำธารเลยอะทีนี้ นั่นเลยครับโอ๊ก
นะฝั่งตรงข้ามนู่นน่ะ
นั่นแหละครับรูนั่นเลยครับ แล้วมันก็เล่นเราจนได้โอ๊ก ถ้ำ โอ้นี่ถอนหายใจเลยฮะ แต่ไอ้
นี่ก็
ถอนหายใจตัวนี้อยู่ตอนนี้มันเดินติดอะไรของมันนี่ฮะ น่าจะต้องจอดไว้ฝั่งนี้โอ๊ก
ตรงนี้แหละเป็นเด็กดีนะ
ไม่น่าเลยเราไม่น่าลั่นไปเลยใช่ไหม
อืม
ว่ามันต้องอยู่ เกมบอกงั้นก็จัดให้ทั้งนั้นนะ
สิบนาทีพอปะเนี่ยฮะ
หมายถึงอะไรบัฟเหรอฮะ
อาหารมันอะ
อาหารของ
หนูหนูบัฟอะ
คืออาหารทำอะไรครับสิบนาที
ไม่เหลืออาหารมันอยู่ได้สิบนาทีฮะ
โอ้ยเยอะนะอยู่นี่ก็เก้าชิ้นนะแต่ตอนนี้ทำไมไม่เจอกิ่งไม้เลยอะ ต้องโค่นใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ทับตัวแตกอยู่นะ
อะไรนะ
โค่นต้นไม้แล้วทับตัวแตกเนี่ย
<chuckles> ยังยังไม่เข็ดยังชอบอยู่
ไปครับ ข้ามฟากกัน
ครับ
แล้วมันจะขึ้นยังไงก่อน อุ้ยโอ้โห โดดแค่นี้ขาพลิก
<chuckles>
เอ่อ ต้องวาง วางไว้นี่เลยฮะ เรียบร้อย
เนื้อเจอเลยเอ็กโซก่อนละ
ไป อ๋อ ถ้ำเล็ก โอ้โห โอ้ แล้วแบบ ไฟฉายนี่มันแสบตาจัดเลยอะ
สว่างเกินไปอีกทีนี้
แล้วทองอยู่ไหน เจอแต่อลูไม่มีทอง โอเค ได้ exotic กลับบ้านก็ยังดี
ได้เอ็กโซมายี่สิบหกเอง
มันต้องทำ orb ไม่ใช่สิ orb ไม่มีเนาะ มันต้อง up skill นี่หว่า
ใช่
เอ็กโซ เอ้า โอ้เกือบแล้วครับ เกือบโดนนายจ้างบดแล้ว
แล้วครับ
โอ้โห ห้อยอยู่บนหัวเลย
นี่ขนาดถ้ำเล็กนะครับพี่น้อง
ชิบหายครับ ชิบหาย เอ้ย เกือบติด อือหือ ติดรูอีกแล้ว โต จริงๆเลยฮะ ติดรูตลอดเลยฮะ
เราชอบรูจังเลย
เรียบร้อยครับ คุณโอ๊คง่วงแล้ว ใกล้แล้ว กลับบ้านก็ได้พักผ่อนแล้วโอ๊ค ก็จะข้ามไปเกาะกลาง แล้วค่อยว่ายกลับ แต่ดูแล้วน่าต้องลงตรงนี้จริงด้วยโอ๊ค กลับทางเดิม เสร็จแล้วค่อยไปข้ามข้างหน้านู่น ตามนั้นนะ ไป ไม่ปลอดภัย เราจะข้ามข้างบน โอ๊ค ผมเจออะไรสักอย่างหนึ่ง
ไหนอะอ๋อไอ้นี่ครับมันเป็นนกกีวีครับรังนกกีวี
ไอ้ตัวที่เราจับไปขี่เล่นอ่ะนะ
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งลองขุดดูดิมันเอาที่นี่ขุดได้
เอา pickaxe ขุดได้เหรอฮะ อ๋อ ปลดล็อกเลยฮะ แล้วไม่มีตัวมันเหรอ
ถ้าไม่มีแสดงว่าตัวไม่อยู่
กีวีเวส อย่างนี้ถ้าเกิดมันสามารถจับไปเลี้ยงเอาไข่ได้เดี๋ยวแบบนี้
เลี้ยงได้ไหมอะถ้าเลี้ยงได้ก็เอาไปน่าจะมีไข่ได้
ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราสับนกมันก็จะตายนี่นา
ใช่ครับ
ต้องหาวิธีจับสินะ ไปข้ามได้โอ๊กทีนี้ ตรงนี้มันขึ้นได้
จริงๆโอ๊คไม่รู้ว่าถ้าเอาจอบขุดอะเอาพวกขุดอะมันจะเอาไปเลี้ยงได้หรือเปล่า
เออ อันนี้ไม่แน่นะ อาจจะได้นะ พวกขุด แล้วจับเหมือนกระต่ายอ่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ เหมือนผมจะต้องไปขุดซิลิก้าตรงนี้สินะ โอ้โหทัศนียภาพไม่ค่อยดีเลยฮะมองไม่เห็นนะ ผมมองไม่เห็นเหมืองแร่ กะว่าจะหาเหมืองสักหน่อยเผื่อมันมีแถวนี้ให้เอามาปักเครื่อง ว้า ผมนี่แสบแก้วหูไปหมดตอนนี้เออ งั้นเดี๋ยวรอพายุหมดแล้วกัน อันแน่หมูป่า อย่าอย่าไม่เนียนเดินมากับกวาง ตัวเล็กๆคิดว่าเป็นลูกมัน แหมกวางมีเขี้ยวนี่มันกวางสายพันธุ์ใหม่นี่นะ เอาไม่ใช่กวางด้วยครับโอ้มันคือนก นี่เข้าหัวไปซะ
นี่มันสุดแล้วเหรอ เน็ตน่าจะอัปเดตอีกไหมยังไม่อัปเดตแล้ว
หมายถึงอัปเดตเกมอะนะ
ใช่
ก็ มันก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะโอ๊คล่าสุดก็เดือนมกราเนี่ย ไม่รู้ว่าอัปเดตบั๊กแก้บั๊กหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่า เพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามา
อัปเดตขายของตรุษจีนป่ะ
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
<chuckles>
โอ้ฝรั่งนับถือตรุษจีน
อะไรนะ
ฝรั่งนับถือตรุษจีนนะ
<chuckles>
แต่ถ้ามันหมดอย่างนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนอกจากที่เราต้องไปลุยที่อื่น ใช่ไหม
ก็ไปดูที่อื่นแล้วก็ไปตีบอสอะไรอย่างเงี้ยแต่ละจุด
ก็จะไปเปิดแผนที่ใหม่ดูมอนใหม่อย่างเงี้ยฮะดูโซนใหม่ น่าจะเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้เหมือนจะเจอถ้ำ หรือว่าอยู่ข้างล่างครับ อาจจะเป็นข้างล่างนะ แต่ตอนนี้เจอแร่เจอเหมือง
ตรงไหนอะเคยเข้าหรือยัง
ยังครับปิดด้วยครับโอ้โหโอ๊กต้องอ้อมไกลดีนะ อยู่คนละผังเลย
ใกล้
เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ฮะ
ๆข้างล่างหรือข้างบน
เอ่ออยู่ตรงกลาง มันเหมือนถ้ำตรงนั้นน่ะตรงบ้านเราอะ นี่ทำโอ๊กไม่รู้โอ๊กก็จะบอกพี่กวนผมเหรอฮะ
อืม
หายแล้วฮะ โอ๊กหายไป มันอยู่ข้างบนนั่นไงฮะ ไม่งั้นก็ลงลงเลยครับอ้อมไปอีกโอ้โหเอางั้นเลยเหรอ ไปแล้วลบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนอนล่ะรอวาร์ปมาเหรอ
เดี๋ยวก็วิ่งตามลงมาพร้อมกับรถเหยียบหัว
นั่นไง อัดหน้าเลย
ใช่นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ไปพร้อม อือหือ ถ้ำใหญ่ โดนจนได้ฮะโดนแล้ว
มีทองด้วย
โอ้อัดหน้าเลย มีผึ้งด้วยหรือเปล่า ชัด ผมนี่วิ่งไล่เคลียร์ก่อนเลยฮะ เกิดมาเกิดไม่หมด ไม่มีนะ หมดแล้ว เหมืองทองไหม เหมืองทองไหม เฮ้ย เหมืองทอง โอ้ ใกล้กว่าตรงนั้นอีก ผมเจอเหมืองทอง ตึ๊ดตึ๊ดนี่เลยครับ ส่องประกายแวววับเลยอะ ดูแล้วต้องสร้างเป็นเครื่องขุดแบบไฟฟ้าละสิ จะได้ขุดแบบเต็มที่ห้าช่องไปเลย ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ อันนี้คือซิลิก้าก็มีสองเหมืองเลย ทำไฟฟ้าอันเดียวคุ้มเลย ได้ทั้งซิลิก้า ได้ทั้งทอง น่าจะหมดแล้วครับ ได้พิกัดแล้ว โอเค กลับบ้านได้เลยทีนี้ ไม่ต้องหาแล้ว ใกล้บ้านด้วย เดี๋ยวเราลงตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บข้ามน้ำ โอเค
โอ้โห ช่องวัวเต็มเลย
แน่นอนนะ เอาแบบล้นๆ จุกๆ เอาวิธีกลับที่แบบทางง่ายๆ เอาไว้มาเก็บรอบหน้า เหมือนว่ามันจะลงทางนี้ได้
mark ยังไง ไม่ต้อง mark ใช่ไหมจำได้
ไม่ต้องมาครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเด่นเนี่ย มันอยู่ตรงซอกหินพอดี แต่ว่าตอนนี้ต้องเล่นตัวนี้ก่อนเอออย่า
ผมรีบๆลงมาเลยครับ
อย่า หวิดแรงนะ บอกเลย
ผมรีบๆลงมาเลยครับ ลงมาดูนะ ไม่ได้ลงมาช่วยยิง
เรียบร้อย ลงมาดูด้วย เนี่ย มันเป็นแบบทางวิ่งง่ายๆเลย ใช่ปะ ใช่ครับ แต่เราก็โดดข้ามดึงๆมา
หมาคู่ทางซ้าย
ปล่อยมันไปเลยครับ กลับบ้านแล้ว ได้เหมืองแล้ว ใกล้บ้านแล้ว นี่ตรงนี้มันเป็นทางที่แบบข้ามมาได้ง่ายๆ
ไม่ up skill ว่ายน้ำให้น้องกวางหน่อยเหรอ
แต่ตามจริงมัน
น้องควายหน่อยเหรอ
ตามจริงมันต้องข้ามถนนนะ
ไม่ up skill ว่ายน้ำให้น้องควายหน่อยเหรอ จะได้ว่ายไว
อ๋อ ไม่ต้องอะ ไปกันเรื่อยๆ นะ ทาง <laughs> ตามจริงมันต้องลงทางข้างหน้าเลยนะโอ๊ค
ๆเราก็รีบอย่างเงี้ย เราใจร้อน เราใจร้อนเห็นปะเนี่ยไม่ up skill ว่ายน้ำให้ควายมาก็เป็นอย่างเงี้ย
มันอยากเล่นน้ำ สงสัยเราต้องสร้างล็อกเกอร์มาสักอันหนึ่งก่อน เอามาเก็บแร่อย่างเดียวกัน
แร่ทุกชนิดของเราอะ
โอ้ เยอะเกินไปแล้ว
แล้วไม่เยอะทนไหวเลยสองคันรถนะ
สงสัยต้องฝากน้องควายไว้ก่อน เอาไปปล่อยไว้ข้างในนู่นก่อน เดี๋ยวขอทำชั้นสองก่อนแป๊บหนึ่ง จะได้เอาล็อกเกอร์ไว้ข้างบนให้หมด
ไหนแล้วมาเอา คุณมาขี่ควายผมไปทำไมล่ะ
ฮะ แล้วควายผมไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นู่น มันหิวข้าว กินข้ามฟากด้วย แสดงว่าเมื่อกี้นี้เอาของมาผิดสินะ คนของโอ๊คหมดเลย
ไม่เป็นไรก็ขนไป
ก็ดีแล้ว พอดีผู้รับเหมาไม่ทิ้งงานนะ ก็เลยเสร็จเร็วหน่อย แต่ว่าผู้รับเหมา สร้างมาไม่พอ เรียบร้อยโอ๊ค เอาเข้ามาได้เลยฮะ เอาไม่ได้เนี่ยยังไม่ได้สร้างล็อกเกอร์ เอามาสองอันไม่พอ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะวางล็อกเกอร์ไว้ ไว้ตรงหน้าประตูนี่เลย สองอัน ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง เบียดเบียดกัน อันนี้ไม่รู้เบียดได้ไหม ต้องลองดู เหมือนจะไม่ได้ แต่เราจะเอียงเอาฮะ นี่ได้ โอเค ดูดีพอประมาณ งั้นเดี๋ยวเราย้ายโต๊ะคราฟขึ้นข้างบนเลยนะโอ๊ค
ตัวครับอะไร
โต๊ะไอโต๊ะ option
ได้ครับผม
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะไร นานๆใช้ที โต๊ะนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวย้าย ย้ายโต๊ะนี่ ย้ายโต๊ะทำ ไม่ได้ดิ เอ้ยได้ได้ เพราะมันเสร็จหมดแล้ว โต๊ะทำอานสัตว์เลี้ยง ขึ้นข้างบน
ต้นไม้จะโดนไฟไหม้ดำๆนี่พอตัดออกมาแล้วได้ชาโค
ใช่ครับ ตอนนั้นที่ฟ้าผ่าก็ลองวิ่งไปเล่นดูแล้ว ผมนี่ตัวเกรียมเลยฮะ
ต้นไม้ใช่ไหมเกียม
คนตัดนี่แหละเกรียมฮะ วิ่งเข้าไปเล่นกับมัน
อือ
อยากรู้มีอะไรไงก็เลยลองวิ่งเข้าไปสับดู
เป็นไง
สบายใจได้ อย่างน้อยก็อบอุ่นเนี่ย สบายใจได้ นี่แล้วเตาทำอาหารเรานี่ เอาไว้ตรงนี้แหละใช่ไหม
เอาไว้ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันต้องไอ้นี่ด้วยนะมันต้องเดินสายท่อน้ำมาด้วยนะเห็นปะ
อ๋อโอ๊กเดินแล้วใช่ไหม
เดินแล้วครับเพราะถ้าไม่เดินมันจะไม่ทำให้เรื่อยๆเหมือนมันไม่ล้างอะ
มันก็แสดงว่าต้องเดินสายใส่ตรงโต๊ะกลางด้วยสินะ
ตัวไหนฮะ
โต๊ะกลางครับ
เนี่ยเหรอ
ถูกครับ
Glass Work Beach เนี่ยนะ
โต๊ะอาหาร เอ้ยเอ้ยทิ้งผิด จะทิ้งทำไมเนี่ย นี่เนี่ยต้องต้องลากใส่โต๊ะกลางด้วย
ลากใส่มือสามโต๊ะ
โอ้ยต้องไปหาจุดข้างนอก เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์บ้านกันนะครับ ตอนนี้เราทำบ้านสองชั้นเรียบร้อยครับ ทรงป้อมปราการทำจาก ซีเมนต์ครับ ก่อปูนซีเมนต์เรียบร้อย แล้วก็หลังจากที่ผมกับคุณโอ๊คไปตีบอสมาครับขนแร่มาเพียบเลยนะ เดี๋ยวไปดูแร่กันขนแบบเบิ่มๆเลย นี่ฮะ แยกหมวดเรียบร้อยเป็น copper ore กับซิลิก้านะ ส่วนตู้นั้นเป็น iron กับซัลเฟอร์ ตรงกลางนี่เก็บหินม่วงออกไซด์พวก อื่นๆจิปาถะครับ ส่วนนี้ก็เก็บ เก็บพวกหนังของหนอนพวกนั้นนะ แล้วก็เตียงคุณโอ๊คทำให้เรียบร้อยฮะ พร้อมกับแคมป์ไฟตรงกลางเหมือนบูชายัญยังไงไม่รู้ อาจจะให้นอนแล้วก็ กรีดบูชายัญ
จะได้อบอุ่น
อ๋อเลย
แหม
แล้วก็ย้ายโต๊ะคราฟขั้นสองขึ้นมาอยู่ชั้นสองครับ พร้อมกับโต๊ะทำอานม้าที่มันไม่ค่อยได้ใช้แหละ ก็ได้ย้ายขึ้นมาจากชั้นสองเลย ส่วนข้างล่างนี่ก็จัดเรียบร้อยฮะ เอาทุกอย่างเข้าข้างฝาให้หมด ติดกำแพงให้หมดครับ เอาทุกอย่างไปติดกำแพงให้หมดนะครับ ย้ายโต๊ะทำน้ำมันมาอยู่ข้างหน้าใกล้ๆกับโต๊ะเตาเผา มันจะได้มองง่าย ส่วนแบตเตอรี่ตรงนี้อาจจะทำเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งครับ เพราะว่ามันเหลือช่องอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ ตัวเพิ่มออกซิเจน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันครับ เพราะว่าน้ำมันเริ่มเหลือนะตอนนี้ ใช่ไหม น่าจะเริ่มเหลือแหละ
เหลือจะเชื่อ
ใช่ฮะ เหลือ
เริ่มเหลือเหลือจะเชื่อ
คุณคุณนกตัดไม้มาให้รัวๆเหลือ แร่นี้หลอมไม่ทันแล้วตอนนี้ อาจจะเพิ่มเตาตัวนี้อีกอันหนึ่งครับ มาใส่ เอ๊ะ เพิ่มดีไหมนะ หรือไม่แน่ก็อาจจะลองสร้างเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เตาไฟฟ้าครับผม เตาไฟฟ้ามันใช้เยอะไหม ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะเยอะอยู่ นี่ฮะ โอ้ งั้นก็ผ่านเลยครับ ถ้าแปดสิบอัน
<chuckles>
แผ่นอิเล็กทรอนิกส์แปดสิบอัน ผมนี่อ้วกเลยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำเครื่องขุดไฟฟ้าไปใส่ตรงเหมือง เหมืองทองนะครับ ที่อยู่ตรงโซนแถวๆนี้ รู้สึกมันจะมีซิลิก้ากับทองอยู่ในถ้ำเดียวกัน แล้วก็ต้องทำกำแพงเซรามิกไปปิดมันด้วย กันหนอนพ่นพิษ มีอะไรอัปเดตอีกไหมนะ อืม ก็ไม่มีที่เหลืออาหารก็ยังเหมือนเดิมครับ กินสตรอเบอรี่กับ อะโวคาโด อ๋อ แล้วก็นี่ครับ เชื่อมต่อสายน้ำเรียบร้อยเข้ากับเตาสามตัวนี้ พร้อมใช้น้ำได้ทุกเมื่อ ส่วนอันนี้ก็เป็นแท่นทำ แพลตินัม และเราจะไม่ทำพวกของไทเทเนียมนะ เพราะว่าหาเหมืองไม่เจอ
เราโละทิ้งเลยไหมเตียงนอนเราเนี่ย
เออ ไป save ข้างบนก่อนครับ ลืมลืมครับ ไป save ก่อนแป๊บนึง ขอฝั่งซ้ายนะ โอเค
ไหนยังไม่ได้อะไรโอ้โหดูดิ โอ้แหมผมมีมีไฟประดับหัวเตียงเลยขอฝั่งซ้ายโอ้โห
ไหน เอาไม่มีด้วยเหรอ อ๋อเทียนเหรอ ไปทำมาตอนไหนนะ
เตียงที่หัวเตียงนั่นน่ะเห็นเปล่า
ไม่รู้ชอบเลี้ยวซ้ายก่อนก็เลยขอฝั่งซ้ายเลยฮะ
ได้แล้วแต่
เซต spawn เรียบร้อยครับรื้อเลยครับทีนี้ รื้อแล้วก็ทำลายทิ้งไปเลยครับแล้วก็มีอะไรอีกนะหมดแล้วมั้งครับส่วนฟาร์มตรงนู้นก็เติบใหญ่ แล้วก็ใน อี พี หน้านี้ไม่แน่เราอาจจะพาคุณโอ๊คไปตะลุยแถวแถว โซนใหม่ครับโซนทะเลทรายพวกข้างบนนั้น หรือไม่ก็โซนน้ำแข็งเข้าเกาะกลางไปเลย หรือไม่คุณโอ๊คอาจจะทำอยากทำ quest ก็แล้วแต่คุณโอ๊คเลยละกันครับ สำหรับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับไปพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ
ครับ